สมมุติมึง มีพรอยู่ขอหนึ่งมึงขออย่าง
ขอได้
พวกเด็กกระโปรงเอ้ย แมงพระเอกงงท่านเศร้าอยู่นี่มันได้หรือบ่ได้นี่บอกมาแน่ เพื่อน้องพี่ทำได้ ก็คิดถึงตอนที่เราขี้มาส่งเขาหาแฟนสรุปกูมาส่งเขาหาแฟน บิวบองอร่อยเฉย
Okay. Yeah.
สวัสดีครับวัยรุ่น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 กิ๊กกระตือกิ๊กกระตือกิ๊กกระตือเป๋กิ๊กกระตือกิ๊กกระตือกิ๊กกระตือบะกอง ลองภูมิกับ ผู้นี่คือผบ.จร
ย่อมาจาก
ภูมิกับตลาดน้ำสวนลุม ไทยเอ็มวีครับมาเบิ่งหมูบักลัง บักลังบักลังบักลัง
ลังเซียนหรั่งน่ะไป
แมนเส้นลังที่กูวิเคราะห์หนาๆมันว่าได้อารมณ์ป่ะ น้องยัง ใช่น้องตะวัน น้องตะวัน สวัสดีครับน้องตะวัน เอ้าบ่แม่นตัวไหน
ถอดเสื้อก็ได้
เผานี่เอาออกได้ปะหนักปะ โดนละสมุกกิ้งตุ๋ย ประมาณนี้นะครับผม
เป็นเพลงเหงาอย่างนะ
เพลงอย่าง
เพลงไง บ่แมันของง่าย
มันมาตายมากินหอด
มันเป็นของง่ายได้ชีนางทางเมื่อกี้เลย
ไม่ตลกนะ
เร็วดิ
ติดแล้วพี่ติดยาวอยู่
ขอบล็อกหน่อย
บ๊อบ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  โอ้ยกูสู้ซื่อๆไม่ต้องกินกันได้หรอก กูบอกว่าอย่าคิดมึง
ไอสัตว์มึงจุดประสงค์ไม่ชัดมึงชัดเจน ก็ดูก็มันเป็นปกติเถอะ
ยังก็
ไอ้กูเว้ยงั้น ถ้ากูไม่ได้ตังค์1,000วันนี้นะกูเผาทิ้งหมดเลย ผมขอกางร่มให้ได้ไหมอ่ะ ผมจะถ่ายคลิปไง มันร่มมันมีอันเดียวเปล่าวะ อันนี้เราจะไปไหนกันเนี่ย
เราจะไปเปลี่ยนชุดที่รถกันค่ะ
เฮ้ยไปสัก
ไอ้มันมีคนบิดรถเสียงดังอ่ะ
กูไม่ได้ว่าสิมาดูแลกูกูไม่ได้ว่าสิมาซอยกู ปล่อยกูตากแดด
ไม่ดูแลเพื่อนเลยนะ
กูย้อมฮอนนะ
กูบ่ยอมฮอน
บักบิดกระบิดจัง
โอ๊ตเอาซะเพื่อน เฮ้ยมึงยินหาพอหาแมงบ่ด้วยน่ะ ง่าย ด่ากันอันนี้พวกผมหยอกกันนั่นเนี่ย
อ่าคุยปกติ
ใช่ ถ้าอยู่บ้านนี่แม่ผมนี่ เรียกเอ้าเนี่ยเพื่อนผมอ่ะ เวลาแม่เรียกกินข้าวมึงทำไงครับเพื่อน
เตะแม่กูน่ะโคตรโหด แม่กูนั่งจำปนที่กูสวนข้างขึ้นเลยเนาะ
โดดเตะปากแม่ มองใดนะเสียงใดนะ เสียงใดนะ
ถามเขาดูว่าเขาว่าเราเป็นบ่
พูดภาษาอีสานได้ไหมครับ
เอ้าคือฟังคู่เรื่องนะ
ได้ค่ะ ฟังได้บ้างนิดนึงค่ะ
อย่างเช่น แมงโก้
เดี๋ยวอันนี้ไม่ใช่อีสานด้วยใช่ไหม เนี่ยอย่าโยนมุกมาให้หนูเลยหนูปัดทิ้งหมดแล้วมุกอะ
อย่างเช่นมะไฟ
เดี๋ยวเอามาไป
ร้อนไหมอ่ะ
หนูเหรอ
ใช่
เฮ้ยหนูยังไหวที่กรุงเทพร้อนกว่านี้
ไม่พี่เนี่ยร้อนไหมตอนนี้
เอา
แต่ไม่เป็นไรหรอก
อืม
เพื่อน้องพี่ทำได้
สู้ๆนะ
อืม
ทำไมตากล้องยิ้ม
มันเป็นคนแบบนี้แหละ ฮะ
ส่งหัดไทยเนี่ย อ๋อส่งเขาหาแฟน
มาส่งเขาหาแฟนสรุปกูมาส่งเขาหาแฟน
อืม
ใช่ไหมดี ขอบคุณมากครับ
โอ้
อุ๊ย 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 อะไรเดี๋ยว
กูเห็นอหย่างผิดนี่เป็นอย่างต้องมาตบมาตีกูนี่ โอ้ยนั่น
บิวบองอร่อยเฉย
Okay. Yeah.
เฮ้ย เพื่อนกูมาปะ สุดเทียเอื้อนมันไม่ค่อยอยากมานะบักนี่ มาอย่างเพี้ยน
ตื่นเช้าอ่ะ
มาทำธุระ
แม่นอยู่บ่
เรื่อง โยกแมน
โอ้
เฮ้ยเพิ่นเฮ็ดรายการเหรอเด้นี่
สวัสดีครับผมกอบบริการครับ
โคตรเท่
เพื่ออย่าง
เมื่อคืนกูฝัน
ว่า
ฝันว่าได้สูบมา
แม่
ขึ้นบักแห้ง
ต้มเลือกบ่ล่ะเพื่อน
เลือกเยอะ
แม่นบ่
แต่ว่าขึ้นได้
บ่ ปลาใหญ่บ่
ฮะ
ปลาใหญ่บ่
จำผิ
ปลาบ่
ต้นบักฮุง
แรกๆช่วง EP 3เลย
ไอ้
เนี่ยใครมาเนี่ยเราเอาห้างบินเลยเนาะ
ไอ้เอาบังเฟรมเขาอยู่ไอ้
กินอย่างมา
กินขี้ครับ
รถใช่ไหม
ไอ้ตัวที่ยัง
เอา
ผมลงนี้มันกับคำพูดเลยนี่คำกันแท้เลย
เอา
เพราะว่ากินแล้วปากตรง
ที่ยังไงไหม
บ่แม่เสียงชิวแตกดังปุ๊บเหรอ
เมื่อน่าเกิดมาเป็นคนน่ะ น่าเป็นพวกมันเหนียวไปอย่างเงี้ย เป็นไก่แล้วก็
เนี่ยขวางอ่ะ กูจะย่าไปเอาน้ำดิ
กูเฮ็ดหยังผิด มึงบ่ผิดดอก แต่มึงบ่น่าเกิดมา
มึงบ่ผิดดอกแต่มึงบ่ถือ
ก็ไปวางเฟรมเนี่ย
มึงบ่ผิดดอกแต่ว่ามึงบ่ถือ
โอ๊ยแหลมมันขวางกูจะย่างกลับครั้งนี่แม่
อย่ายิ้มอย่ายิ้ม แล้วถือเกือบ
ยืนทรงเลยมันยืนมาทรง
ฟังเฝ้าโซดีเกลิเจ้า โลวอเฟมเลงเกา จางจงโซ เซลิกาลิโซ เฮ
บ่สักแถมยังขอดดอก
บะจำจง
บิวไปสตาร์ทรถได้ เอาไว้
คุยกับน้องจะไอ้พวกเด็กกระโปรงเอ้ย
นี่ เจอเพื่อนกูอ่ะมึงเจอเพื่อนกูอ่ะ
ตบแม่งไอ้สัตว์เอ้ย มึงมาเฟี้ยวฟ้าวมะพร้าวแก้วแถวนี้นะเว้ย
รบกวนใส่เฟรมนิดนึง
บอก
ปุ๊บพอตะรถออกปุ๊บ รถออกไปปุ๊บ เอายาขึ้นมาสูบเป็นเทแล้วก็ยางเข่าตามนะ
เดี๋ยวมันเป็นมะเร็งตายนะผม
ตามหน้าโน่
ไปเพื่อนเพื่อนดองไป ข้างหน้า
บ้าครับทุกคน
มึงไปย่างไม่ในมือกูนะบ่
กำปั้นนี่ในมือกูนี่
ยืนปุ๊บ
สัมผัสความรู้สึก สัมผัสความรู้สึกกันไป ความรู้สึกซีนมัน
มึงจ้างน้องเขานะมึง
นี่5 บาท
น้องเขามีค่าตัวนะมึง
นั่นแหละมึงก็ไปจ้างกูขันรายการมึงไง
อากาศร้อนไหม
ร้อนค่ะ
อ๋อกรุงเทพร้อนกว่าหน้าน้องแดงหมดแล้ว
หน้าน้องแดงหน้าน้องนั้นนั่นแดง
แดงกว่าใครใจนี้จนแทบพัดสุธา เดิน
ถ้าอีกแล้วน้อยหนึ่งจบเพลงเลยนะ
ร้อนร้อนร้อนเนี่ยดูออก
แดดตอนนี้ประมาณเท่าไหร่ครับคุณบิวครับกี่องศาตอนนี้
1,000 องศาเซลเซียส
สรุปน้องเดินมาแล้วยืนอย่างนี้ เห็นได้นะเมื่อกี้
แอน action ลงมา กอดกองสุดท้ายแล้ว โน่ ไปเรื่อยๆ
บิวบองอร่อยเฉย
Okay. Yeah.
มีที่หนึ่งตีไป
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผมวัยรุ่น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 ที่ตื่นเมีย
เมื่อย
เมียแลน
เบิดมือ
เบิด
นอนก็น้อย
ห้ามตีแล้วมีทุกผมเอาโทษไอโฟนไทยก็ดีแล้วอย่าจม ถึงว่าโอ้ยไม่เสียงเบาจังกล้องทำไมสั่นจัง ผมใส่ไอโฟนไทย ขอให้คนเห็น ตรงนี้ล่ะบ๊ายบายขอบคุณ ขอบคุณครับ บิวบองอร่อยเชย
Okay. Yeah.